ฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือดอย่างที่คุณคาดไม่ถึง PM สองจุดห้า ไม่เพียงแต่แพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ กระแสเลือด และส่งผลเสียต่อระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย แต่ยังทำร้ายหัวใจได้รุนแรง ถึงขั้นหัวใจล้มเหลว และหัวใจวาย ข้อมูลล่าสุดจากองค์การอนามัยโลกระบุว่ามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด มีสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศ โดยองค์การอนามัยโลกระบุว่า หากในอากาศมีฝุ่น PM สองจุดห้า เกิน สิบถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมในหนึ่งลูกบาศก์เมตร และร่างกายได้รับเข้าไปติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะทำให้เกิดการอักเสบ ส่งผลเสียต่อการแข็งตัวของเลือด การทำงานของเซลล์เยื่อบุหลอดเลือด ทำให้เกิดโรคเรื้อรัง ทั้งโรคหัวใจ โรคปอด และโรคมะเร็งได้ค่ะ ข้อมูลจากสมาคมโรคหลอดเลือดหัวใจแห่งยุโรป ระบุว่ามลพิษทางอากาศมีความสัมพันธ์กับโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งโรคระบบทางเดินหายใจ เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดเกิดความเสียหาย และเกิดความเครียดที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง หัวใจวาย และหัวใจล้มเหลว ในอัตราที่สูงขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองคือสิ่งสำคัญ แม้ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมีหลายอย่าง แต่มลพิษทางอากาศคืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ไม่ควรละเลยค่ะ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง ดูแลสุขภาพให้สมดุล เสริมเกราะป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไว้เสมอนะคะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบ ตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดีไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า